สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ ดัม หัวฮิโน่เคม กระบะ กระบะสามเมตรกว่า โอ้ยรถคันนี้มันตัวประกอบ คันนี้ขายซากครับ หัวเคม พวกคันนี้ผมไม่ขอบอกราคานะพี่น้องนะ ใคร สนใจก็ เน้นโทรสอบถามเอาแล้วกันครับ สำหรับเจ้าฮิโน่เคมนะครับ อันนี้ คลิปนี้ผมไม่ลงราคานะครับ ต้องขออนุญาตไม่บอกราคาจริงๆ โทรสอบถามทางร้านเลยครับ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ขายซากครับคันนี้ ขายเป็นซากนะครับ ไม่รู้จะบอกราคายังไง กระบะดำยังดีครับ กระบะดำยังสวย หัวนี่ก็เก็บเยอะหน่อย ถ้าทำแบบสไตล์รถสวยทุกวันนี้นะครับ ต้องเก็บเยอะ แต่ถ้าเกิดวิ่ง รับส่ง วัสดุก่อสร้าง ก็ลุยได้เลยครับ สภาพนี้ครับ ให้ลูกน้องขับ ลุยงานได้เลย ทำเครื่องทำอะไรใหม่ก็ โอเคแล้วครับ ขายเป็นซากไว้นะครับคันนี้ กระบะนี่มีครับ วีโก้ ใครหาอยู่ก็มาดูครับ เทรลเลอร์หัวยาวก็ยังอยู่นะครับ ไปขึ้นรถเกี่ยวได้ครับ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวนะครับ ซื้อไว้เลย ซื้อไว้แล้วก็ซ่อมบำรุงไว้ครับลุยงานได้เลยครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ สะพานหลัง สะพานหลังลงนี่เป็นรีโมทครับกดรีโมทลงเลย ดัมสภาพสวยครับ คัสซีน่าจะ ผสมลูกผสมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อย่างว่าพี่น้องนะช่วงนี้เหล็กเป็นราคา ราคามันสูงเหล็กราคาสูง ถ้าบอกราคาขายซากไปก็จะว่าราคาแพงราคาโดดนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจจริงๆก็โทรสอบถามทางร้านแล้วกันครับ ต้องขออภัยจริงๆครับคันนี้ผมไม่ขอแจ้งราคา มันก็ยังแห้งครับ ก็ยังแห้งฮะคัสซีก็ยังแห้งอยู่ก็โอเคอยู่ครับ คัสซีก็โอเค คัสซีดามต่อก็ ใช้เหล็กราง หนาอยู่ครับหนาพอสมควรเหล็กราง นะครับถ้าวิ่งร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้เลยครับ ซื้อเครื่องใหม่ไปลง ครับ มาพอใช้งาน นี่ครับกระบะดำก็ยังสวยยังดีอยู่ ยังไม่ทะลุนะครับกระบะดำ เฟืองท้าย เฟืองท้ายของอะไร เฟืองท้ายไม่แน่ใจนะว่าของอะไร ใครสนใจก็โทรสอบถามนะทุกคนนะ หัวจริงๆหัว เค เอ็ม เนี่ยเป็นเป็นทรงคลาสสิกนะครับ ในกระแส ยังยังอยู่ในกระแสอยู่นะครับ วัยรุ่นคลาสสิก หลายคนที่ทำรถดำก็ใช้หัว เค เอ็ม เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับคันนี้เอาไปก็หัวมันก็ได้เก็บเยอะครับตรงด้านบนก็ เหมือนมีรอยยกครับ แล้วร้านยกเขาใช้ใช้แป๊บยกหัวขึ้นมัน <coughs> อาจจะเสียทรงตั้งแต่แรกนะครับ แต่มันก็เก็บได้ครับแต่มันใช้เงินเยอะ เก็บหัวคืนสภาพ เปลี่ยนหลังคา ด้านล่างก็เคาะได้ครับพอเคาะได้อยู่แต่หลังคามันต้องตัด แล้วเคาะวางคืนแนว ตรงประตูก็ต้องยืดทางออก ครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ซื้อหัวใหม่ใส่ครับ ถ้าไม่ไม่ไม่สนใจเรื่องของความคลาสสิกก็ ซื้อหัวใส่เลยครับหัวใหม่ใส่เลยวางเลย จบเลยครับ ทำรถ ฤดูกาลนี้ก็ราคาก็ต้องดีดหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะพี่น้องนะแล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความ ความหลงไหลของแต่ละบุคคลนะครับตอนนี้ ก้าวก่ายกันไม่ได้ครับชอบคนละแบบ คนไม่ชอบบอกของเก่าของพังของ เศษเหล็กนะครับ แต่คนที่ดูเป็นเขาชอบจริงๆเขาก็ว่าเอ้ยตัวนี้มันดัดแปลงได้ทำได้เนี่ยเข้าไปทำก็สวยครับ <coughs> ผมคิดคนเรา แบ่งแยกกันไม่ได้ครับ ต้องอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจจริงๆก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างผมลงคลิป ลงเบอร์โทรให้ใต้คลิปนะครับ ฮิโน่ เค เอ็ม ปะทะเจ้า ที เอ็กซ์ ทัลเลอร์ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณที่กดติดตามรับชมและดูคลิปจนจบนะพี่น้องครับ สวัสดีครับ